สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า อุ้ยลมแห้งแห้ง อันไปเก็บใบแมงลักเนาะจ้า สิไปเก็บใบแมงลัก ลอดใต้ต้นไม้ไปอีกก่อน ต้นผู้ม่อนนั่นแหละจ้ะพี่น้องปีนี้บ่มีลูกเลย มีอยู่ มันบ่ดกนะ อันก็ พอเก็บกินอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งมื้อหลังได้อพี่มันก็มื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ <laughs> สิไป เก็บ ผักอีตูก่อนจักหน่อยก่อนนะจ๊ะเนาะ เก็บผักอีตูจักหน่อยก่อน ไปใส่แกงเห็ดนะจ๊ะเนาะ เก็บสดๆเห็ดก็ไปหามาใหม่ๆสดๆผักอีตูก็เก็บที่สวนสดๆนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวสิกลับกล่องให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาเก็บพี่น้องบัดนี้ เก็บผักอีตูไปใส่แกงเห็ดโอ้ยใส่หลายๆมันก็สิแซ่บสิหอมเนาะ มันกำลังขึ้นดอกฟ้าวเด็ด เดี๋ยวจะปล่อยงวดหลังขึ้นดอกไว้มันขึ้นดอกไว้ ขึ้นดอกไว้เดี๋ยวมัน พุ่นละของมันหองกระเดือนนี่มันหองกระเดือนใดละวะ อืมเดือนหยังวะเดือนนี้ กรกฎาอยู่เลยเนาะ กรกฎาอยู่เลย พุ่นน่ะให้มันอยู่ไปฮอด กันยามันสิอยู่ฮอดบ่ อืมอืมอืม เก็บแล้วก็สิไปแกงเห็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายก็หอมหลาย โอ้มันหอม นะ ใส่แค่นี้แหละพี่น้องนี่ นี่ละจ้ะ ใบแมงลักโอเคเดี๋ยวสิไปแกงให้ เห็ดกิน โอเคนะจ้าแค่นี้อ่ะ นี่ละจ้าเห็ดรวมเห็ดรวมที่ไปเก็บมา นี่ก็มีเห็ดน้ำหมากงา เห็ด บักนาวเห็ดมันปูสิแกงร่วมกันเลยเนาะจ้าเนาะนี่ นี่กับพริกกระเทียมตะไคร้ ที่เด็ดของมันก็คือนี่แล้วผักอีตูใบแมงลักไปเก็บมาละจ้ะแล้วก็สิใส่บวบบวบที่นี่ละจ้ะบวบฝรั่งซูกินี่จ้ะ นี่สิใส่ให้ สิแกง มีส่ำใดก็แกงส่ำนั้นล่ะจ้ะเพราะว่ามันเห็ด ปีนี้มันออกช้า เพราะฝนมันบ่ดีนี่ล่ะ หม้อก็เดือดแล้วจ้ะใส่ใบบักกูดใส่ตะไคร้ลงอัน สับลงไปนำ อันนี้ก็สิเอา เห็ดกับ พริก ที่ตำไว้ลงเลยเนาะจ้ะพริกที่โขลกไว้ลงเลยเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันก็สิดำๆแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ล่ะจ้ะเอาลงเลย ล้างเรียบร้อย ทั้งเห็ดมันปูทั้งเห็ด นาแลทั้งเห็ด บักนาวผสมกันไปเลย วันนี้ก็สิ รอให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะเนาะ แบบ นี่แล้วแบบแกงแบบดอกแย่งๆสิไปเลย บ่ตัด ตัดแต่เห็ดพวกเห็ด ตัดแต่เห็ดไอ้ บักนาวกับเห็ดหน้าแหลเนาะจ้ะเนาะ หม้อกำลังจะเดือดจ้ะ ตามจริงน่ะเห็ดมันปูเขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าสิบ่ค่อยแกงดอกส่วนมากสิผัดมากกว่ามันถึงแซ่บ ก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะเจ้าของก็ปกติก็ บ่ค่อยแกงเห็ดมันปูดอกส่วนมากก็สิผัด ผัดใส่เนยใส่กระเทียมแต่มื้อนี้ มันหลายอย่าง แล้วมันก็ได้อย่างละเล็กละน้อยก็เลยมาแกงใส่กันเนาะจ้ะเนาะ รอหม้อเดือดก็นี่ก็น่าจ้ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่บ่หลายดอกน้ำปลาร้าเพราะว่าใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งแล้วยามันเค็มใส่เกลือไปเปลือกบักหลายลืมไปนะว่า ลืมไปนะว่าอัน เจ้าของตำใส่บักพริก แล้วกับกระเทียมกับ ตะไคร้ก็ใส่เกลือไปแล้ว พอตะตั้งหม้อลงก็เทเกลือโจกลงอีก มันเค็มแล้วมันเอาคืนบ่ได้ นี่ก็สิเอาบะอันโอ้ยเว้าก็เว้าผิดโอ้ยเว้าบ่ถูกจักเที่ยจักเป็นอิหยังดอก นี่ก็สิเอาบวบลงแล้วจ้ะ บ่ใส่หลาย แต่ใส่อันบ่ใส่หลายดอกบวบแต่เน้น ใส่ผักอีตู่ใบแมงลัก แต่ว่ามันยุบแล้วมันก็สิบ่หลายปานใดดอกวะ ผักอีตู่ก็ได้แต่ก็เก็บมาเก็บมาหลายเติบ นี่แล้วปลูกผักอีตู่เวลาหน้าเห็ดนี่แหละ รอใส่ตอน สิบสิปรุงหม้อเนาะจ้ะเนาะ ได้ที่แล้วสุกแล้ว นะผักอีตู่ ใส่หลายๆหอมห่วยๆโอ้ บ่อยากสิพาก <laughs> ใส่หลายดีที่พี่น้องใบแมงลักข่อยก็ได้ หอมๆมันค่อยแซ่บเนาะ นี่ละจ้า สุกแล้วผักไก่ใบแมงลักอะ สลบสไลด์แล้วเนาะจ้าเนาะ ปิดไฟก่อนตัวบัดนี้ อืมหอมหอมหอมจ้า หอมใบแมงลักห่วยๆอยู่ กินข้าวแลงแล้วเด้อบาดนี้จ้า แค่นี้เนาะจ้าเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อจ้าเด้อ